อันนี้คือบ่ผัว
สวัสดีครับ
ดอกไว้ว่าเดียบรถ
สวัสดีครับพ่อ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 อุ้ยอุ้ยเต็มครับน้ำซิ่ง
ชอบเชียบระเบิด
ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ท่านได้ลาไปก่อนนะครับแต่รถเคสก็อยู่ตรงนั้นนะ
ครับเกียร์ทอง
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยว
เดินไปหาคุณพ่อดิ เดินไปหาไอ้พ่อดิอืมกลับกล้องแล้วเดินไปหาพ่อดิ
เดี๋ยวไปเอากล้อง เฮ้ยเอากล้องลงยังไง
เดินไปเลย ถือไปเดินไปเลยไม่ต้องเอาออก เออ
กันชนไปเสร็จ
เดินไปสัมภาษณ์ เดินไปสัมภาษณ์ที่พ่อดิ
เราจะเอากล่องลงเนี่ย
ไม่ต้องเอาลง เดินไปอย่างนี้แหละ เออ เดินไป ไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ที่พ่อจวดดิ
เดี๋ยว
ไม่ต้องไปกด เดินไปเลย
ตอน หันก็ไปทางพ่อจังใด
เออเดินไปเลยไม่ต้องกด เดินไปเลย
ครับ
นั่นแหละไปอย่างนั้นแหละ
มองเบือนมองใดมองมองนี่คือคือแต่ไม่เห็นพ่อ
พูด นั่นแหละที่พ่อ เออ
นึกพ่อเปิดกล่องหันพ่อไปจังใดล่ะ
บ่ต้องหันออกไปยังทันละเห็นหน้าลาไปยังทันละ
ถือไป
เราก็เอาไปเห็นหน้าที่พ่อน้ำ
เออ ถือไปไปตั้งใส่รถคันนั้น
วันนี้ผมก็พาพาดูพ่ออุ้ยนะครับ
เออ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 
แล้วก็ไม่ตกหลุมนะครับเห็นไหมครับ
วันดีตัว
วันนี้นะผมก็มาสอบอุ้ยเว้นราคานั้นซึ่ง
ถ่ายเลยถ่ายรถคันนี้
ก็เปิด เดี๋ยว
อดว่าเบิ่งติดมิชลินล้วนกำลังใช้มิชลินชื่ออะไร
สั่งเลยสั่งเลยล่ะว่ายัง
ตัวละร้อยห้าสิบละอ้วน
ป้าอุ้ยทำอะไรเนี่ย
ซื้ออยืดเดือนบอกเขาเห็นเหรอ
วันนี้จะมาทำภาพพ่ออุ้ยนะครับ
ซื้อมาใส่มาเสียสัก ต้องเงิน
อ้าว
เห็นลงปะแต่ท้าย
พอเปิดจังไรไงคือคือไม่เห็นทางรถพ่อน่ะ
เอาเมื่อใส่กัน จะตัว
อ๋อ
สวม
คือเห็นแตหนาล่ะเห็นแตหนาเนาะเห็นนะครับ
มิชลินอยู่ดำ
เห็นไหมรู้ตามน่ะเห็นไหมน้องๆฝากกดแชร์ด้วยนะครับโอ้ยก็มันก็
นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาลูกน้องก่อนครับ วันนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยเลยครับ กดแชร์กดไลค์กดเลขกด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับน้องๆสำหรับครั้งนี้
สวยกว่า
คงก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องทอดแทบพากินพาเที่ยวแล้วก็ทอดแทบของวัวไฮโซด้วยนะครับคลิปตอนนี้ไปคลิปบ๊ายบายเดี๋ยวผมเก็บหม้อก่อนแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็เดินไปเลยนะครับอ่าเออนี่เราต้องพอประสาทารถต้องพอแม่ประสาทารถพออุ้ยแม่คือหันมีตทามีทหารหนาใส่หลานเนาะเห็นแต่หนาลุงครับ
อ่า
อาจากทารถนะ
หันหน้าใส่หลาอย่างเดียวเลย
เออจากใจรถ
โอ้ยอยากท้ายรถ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหันหน้าออกจากละ
จับได้ลูก